Bounds.
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็ห่างหายกันเป็นนานโคตรโคตรโคตรแบบโคตรนานเลยนะ วันนี้ก็จะเล่นเกมมันทั้งนานเข้าไป เดี๋ยวรอแล้วก่อนครับ นี่ก็เข้ามาเล่นนี่ เลเวลสี่สิบกว่าแล้วเออเพิ่งจะสี่สิบเองเอง เลเวลหลังๆขึ้นยากมากเลยนะครับคุณผู้ชม บอกเลยขึ้นโคตรยาก ผมทำภารกิจนี้ร้อยครั้งต่อจะขึ้น ทุยไม่ถึง ไม่เนื้อตัดคลิปก่อนนะครับ โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็อยู่กับผมกับช่องกระป้อมสามหัวนะครับถ้ามีเสียงรบกวนก็ต้องขอโทษด้วยนะครับผม เพราะว่าบ้านผมมันคนค่อนข้างเยอะดูเดี๋ยวดูพลังผมดิ เนี่ยได้ห้าหมื่นแล้วนะ เลเวลสี่สิบนะครับไอดีผมนะครับกล้วยบ้าสองเนี่ยชื่อ เห็นกันซะมีข่าวดีมากเลยนะครับมาดูกันสิ นี่นะครับคือเอ้ยยังข่าวดีของผมก็คือผมมาอยู่อันดับหนึ่งร้อย ร้อยแปดสิบห้าผมอยากสู้กับคนหนึ่งร้อยสามสิบมากเลย เออก็กระโปก เดี๋ยวผมจะไปหาเพชรมาสู้นะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพชรเพชรเพชร เดี๋ยวผมก็เล่นมานานแล้ว แล้วก็ไม่ได้นานด้วย มีแล้วมีแล้วมีแต่อันที่มีแล้วอะครับ ปอนวอยอม อะคือแล้วโซนิกผมก็ได้มาเมื่อคืนนี้นะครับหนึ่งดาวแล้วเอาไป ถึงพี่ผมจะบอกว่าอย่าไปยุ่งกับมันก็เถอะแต่ผมก็จะยุ่งเหรอ โอ้มาอัพโซนิกกันเถอะครับคุณผู้ชม อีกสักหน่อยละกัน อ้าว อ้าว เหลืออีกแค่เดียวตัว ไม่เป็นไร ผ่านไป ชิปไป ผลลัพธ์ โอเคครับตอนนี้โซนิกเราก็ สองดาวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ประวัติ เดี๋ยวผมจะไป เชิญไม่ได้ โอ้โห กำลังไปอยู่ เดี๋ยวไปดูเฮาสิ ผมจะไปดูว่าผมจะผ่านได้ไหม อ้าวพลังห้าหมื่นแล้วอะครับ ไม่อยากจะโม้ มีฟิกเกอร์ ตัวที่เหนียว ก็ดีกว่านะ โอ้มันถามสายอะไรเนี่ย อือ ช่างมันเราเราจะไปโอ้ อ้าวเดี๋ยวเก็บเพชรได้แล้วกันเก็บเพชรยังไง ชิปมันนี่พุลิพุลิ เออ ไม่ใช่ เชฟจะไม่ทดสอบอะไรโอ้ย สินค้าคิวอะไรผมมั่ว เอ้า มาแล้วนะคะชื่ออะไร ถูกซักข้อ <laughs> มันถามอะไรผมไม่รู้เรื่อง จริงผมได้อะตอมิกมาจากกิจกรรมนี้นะครับที่ผมส่ง ส่งให้นะครับชื่อชื่อช่องก็ซีสตอรี่เกมนะ ผมยังไม่ได้อ่านนะซีสตอรี่เกมนะครับที่ผมเขียนมั่ว ไม่มีใครชื่อซ้ำแน่นอน <laughs> ผมจะลองอัพมั่วๆดูซิผมจะมาอัพสายปีศาจนะครับเพราะว่า
死んだ目のよしみだ。
เออบางด่านมันก็ต้องใช้ปีศาจด้วยนะ
特別に見逃してあげましょう。
โอเค ประมาณนี้ ดาวดาว ชิบชิบ อ้าว อัพไปเรื่อยๆนะ พี่จีน่าจะเป็นตัวละครแรกเลยนะคะที่ ทำให้ไซตามะเรียกกันได้นะ อืม ทำไมผมไม่อัพตัวนี้ เดี๋ยวฟันนี้ผมไม่ใช้ผมจะคิดค่ามันนี้ ไม่ได้ฟันนี้หนึ่งดาว
俺のような立派なヒーローを目指せ。
อืม เดี๋ยวผมจะกินข้าวปลาหมึกนี่นะ กินข้าวแล้วได้เออ อยากกินแค่ดูซิมันจะได้อะไร
竜王はいかなる相手でも決して手は抜かぬのだ。
อือหือได้มันมาสิบแปด ไหนดูซิ
俺は埼玉先生ほど優れた人間を見たことがありません。
ทุย เดี๋ยวมันจะสี่ดาวแล้วนะ ต่อไปผมจะมาอัพ
俺は強者しか認めねえ。
อะตอมิกนะ อะตอมิกนี่แหละเท่ดี บอกเลยตัวไหนไม่เท่ผมไม่อัพ แต่มาเล่นสัก ตาสองตาแล้วกัน อ่ากองเพชรเพชรกอง เก็บซะด้วยนะ อืม ใครที่ไม่รู้ก็จะไม่เก็บนะ โอเคโอเคไอ้ตรงนั้นมีกองเพชรอยู่หนึ่งกองนะผมเห็น เพชรหนึ่งกอง อ้าวได้มาห้าสิบเพชรแล้วครับคุณผู้ชม ง่ายไหม อืมไม่ไม่เข้ามาไม่ได้หรอก เมื่อกี้มีเสียงรบกวนขอโทษตั้งแต่แรกเลย เอ๊ะทำไมตอนผมไม่ถ่ายคลิปเนี่ยไม่มีใครพูดเลยสงสัยจริงๆ เออดูสิ มาเล่นครบ มันครบสามสิบดาวกันดีกว่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอเคผมจะไปตรงไหน อันไหนที่ผมสู้ไม่ได้นะอันที่ครบสามดาว ดีกับอะตอมิกด้วยแล้วก็แต่ก่อน ผมสู้ไม่ได้นะคราวนี้แบบอะตอมิกครั้งเดียวแตกหมดทีมมาครับ ให้เฮียคอยดูนะ ไม่อยากเป็นนี่ใส่
アトミックザン。
อ้าวไม่แตกหมดหรอ เออเอ๊ะอะตอมิกไปทางไหน เราจะมา สังหารด็อกเตอร์คีนก่อนนะ อ้าว ที่ทำก็ไป ในอย่างที่พี่ชอบ เอ๊ะการโค้งเข้ารู้สองครั้งแล้วนะ โอเคไหมครับ แป๊บเดียวแตกไม่ใช่แค่ตรงนี้โถ่เอ้ย หน่อยดูสิ จริงเจอทางโค ผมเรียกเรื่องว่าดวงนะ มาก็ได้อันนี้มาแล้ว ไม่เสียทำไมเศษจีนอสมันเยอะจังเลย โอ้ยมาเล่นอันนี้มันเป็น อันนี้มันเล่นยากนะครับ มันตายยากมากเลย นะ จิ๊กโก้ก็ตายยากกันนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้ผมก็จะเอาไว้แค่เสียงก็พอนะครับให้เห็นแค่เสียง นะโอ้ เมากันหมดทีมไปกินร้านไหนมาวะเนี่ย อืม ผมว่าด้วงกับอะตอมิกมันดีนะ อืม อืม ห้าหมื่นกว่าแล้วกันนะ ไม่ได้ขึ้นมาเทียบเกิน ขอโทษด้วย ขอโทษนะทีมทีมด้านข้างผมปั้นมาดีเกินไป ผมจำคลิปแรกของผมได้นะ คลิปเออคลิป คลิปคลิป จำคลิป Minecraft นะ Minecraft แกล้งพี่ในบ้าน วางซอมบี้ไว้ อืมตอนนั้นผมตลกมากเลย คลิปแรกผมจำได้ ผ่านมาสี่เดือนยังไม่มีใครดูเลย ตลกไปละ ปุริปุริก็มีแล้ว ไม่น่ามีปุริปุริน่าจะเป็นเออกระโปรงมากกว่า ผมจะเรียกเป็นเออ โอ้ยหน่าไม่ไม่เอาตอมมาฟันตรงนี้ โอเค ใช้อันติด้วงไป ฟัง อ้าวไฟจริงๆนะ อันนี้มันไม่น่าคิดไม่มีใครพูดเลยสักคน โอ้ย อ๋อลืมหยิบกล่องโอ้ไม่เป็นไร ช่างมันเล่นตานี้จบค่อยมาเก็บก็ได้นะ แล้วก็อ้วนเลยมาทำอะไรที่นี่ อ้าว มาไปสอง อืมปุริปุริ ปุริปุริสามารถฆ่า บาคิโน่ได้นะ ถ้าผมไม่ใช่ผีดีกว่า อืมไม่เป็นไรไม่เป็นไร โอ้โหที่ต่อสู้โคตรโปก เป็นสองนั้นเนี่ยนะบอส เออ คลิปว่าง <laughs> ตอนนี้ก็เหลือเจ๊กเตคนเดียว คือผมแนะนำเลยนะให้ เอออัพทั้งปีศาจทั้งฮีโร่ โอเคผมจะเอาคลิปสั้นก็บอกโอเคครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมสวัสดีครับ